สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนโกโก้ฟาร์มและน้องโก้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องโก้จะพามาดูวิธีการผ่าหัวบุกหวานให้ได้เยอะนะคะ บุกหวานที่สวนโกโก้ฟาร์มนะคะ เป็นบุกที่ไม่คันเลยนะคะ ใบสามารถกินเป็นผักกับส้มตำได้นะคะ ลำต้นเราก็สามารถนำมาแกงได้ แล้วก็หัวสามารถนำมาเป็นของหวานได้นะคะเดี๋ยวโก้ชิม เนี่ย ไม่คันเลยนะคะ ใบสดสามารถกินได้ใบอ่อน แล้วต่อมาน้องโก้จะพาพี่ๆมาดูวิธีการผ่าหัวบุกหวานนะคะ บุกหวานหัวประมาณนี้นะคะ เราจะผ่าได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่าใกล้ๆกัน นี่นะคะ เราจะเริ่มจากผ่าเป็นสองชิ้นก่อน แล้วก็เป็นสี่ สำหรับพี่ๆที่อยากได้หลายต้นนะคะ ก็สามารถผ่าตามน้องโก้ได้เลยนะคะ แต่ หรือว่าใครที่อยากได้ต้นใหญ่ก็ ปลูกไปเลยทั้งหัว ก็จะได้ต้นใหญ่ สามารถแกงได้เลยนะคะ อันนี้น้องโก้มาผ่าให้ดูว่าหัวขนาดนี้เราสามารถนำมาแยกปลูกได้กี่ต้นผ่าได้กี่หัวนะคะ หัวเขาแบบนี้เราก็สามารถนำมาแกงได้ ชึบ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้องก็จะมาชิมให้ดู ที่น้องโก้ชิมนะคะ เพื่อให้พี่ๆมั่นใจว่าบุกหวานสวนโกโก้ฟาร์มของเรานั้นไม่คันจริงๆนะคะ แต่ถ้าพี่ๆเอาไปกินหรือว่าไปทำอาหารก็ต้องปรุงให้สุกก่อนนะคะ ก็ไม่คันนะคะ รสชาติก็อร่อย แต่ว่าเวลาเราจะเอาไปทำแนะนำให้ปรุงให้สุกก่อนนะคะ สำหรับที่ผ่าปลูกนะคะ ตอนแรกเกิดเขาจะได้ต้นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราดูแลดีให้ปุ๋ยให้น้ำเขาตลอดนะคะ หมดหน้าฝนประมาณกันยาตุลาเขาก็จะได้ให้หัวเราประมาณ สองกิโลได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับที่ปลูกทั้งหัวนะคะ อันนี้คือสำหรับที่ปลูกทั้งหัวก็คือช่วงแรกเกิดของเขาจะได้ต้นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณหมดหน้าฝนกันยาตุลาเขาก็จะให้หัวเราถึง ห้าถึงหก กิโลเลยนะคะ ถ้าเราดูแลดีให้น้ำให้ปุ๋ยเขาตลอดนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจอยากได้หัวบุกหวานไปปลูกติดบ้านติดสวนไว้ทำอาหารนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเดือนเมษายนทางสวนน้องโก้ก็มีจัดชุดส่งให้สามหัว สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเลยนะคะ ใครอยากได้หลายๆต้นก็ดูวิธีผ่าที่น้องโก้ทำให้ดูทำตามได้เลยนะคะ หรือว่าคนที่อยากได้ แกงได้เลยก็ปลูกไปทั้งหัวแบบนี้เลยนะคะ พอหน้าพอฝนเริ่มตกเขาก็จะเกิดต้นใหญ่เราสามารถตัดไปแกงได้เลยนะคะใครพี่ๆคนใดอยากได้ก็ทักแชทเข้ามาได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ